ไรท์บราเธอร์สสองพี่น้อง โลกบอกว่ามึงบ้า แต่สุดท้ายมึงบิน มึงเคยมีความฝันอะไรที่พอพูดออกไปแล้วคนรอบตัวทำหน้าเหมือนมึงเพิ่งสารภาพว่ากินขี้ไหม อารมณ์แบบนั้นแหละ คือจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ ปลายศตวรรษที่ สิบเก้า โลกยังเชื่อกันอยู่ว่าคนบินไม่ได้ ไม่ใช่เพราะยังไม่เคยลองนะ แต่เพราะลองแล้วพังชิบหายมาหมด นักวิทยาศาสตร์ นักประดิษฐ์ คนหัวดีทั้งโลก ตายบ้าง พิการบ้าง เจ๊งบ้าง แล้วโลกก็สรุปง่ายๆว่า พอเหอะ มนุษย์ไม่ได้เกิดมาเพื่อบิน แต่มีพี่น้องสองคน ชื่อวิลเบอร์กับออวิลไรท์ไม่ได้เรียนวิศวะ ไม่ได้รวย ไม่มีสปอนเซอร์ ไม่มีใครเชื่อ มีแค่ร้านซ่อมจักรยานห่วยๆ กับหัวดื้อๆสองหัว ใช่ ร้านจักรยาน ไม่ใช่ เอ็ม ไอ ที ไม่ใช่ฮาร์วาร์ด เป็นร้านเล็กๆ ที่คนแถวนั้นเข้ามาซ่อมล้อ ซ่อมโซ่ แล้วออกไปด่าร้านข้างๆต่อ คนพวกนี้แหละ ที่โลกจะมาบอกทีหลังว่า พวกมึงเปลี่ยนประวัติศาสตร์มนุษยชาติ แต่ก่อนหน้านั้นนะ โลกไม่ได้พูดแบบนั้น โลกพูดว่า มึงสองคนแม่งเพี้ยน ลองนึกภาพดู ปี หนึ่งพันเก้าร้อย ยังไม่มีคอมพิวเตอร์ ไม่มี simulator ไม่มี YouTube สอนวิธีสร้างเครื่องบินใน สิบ นาที มีแค่ลม ทราย กับสมุดจด วิลเบอร์กับออวิลยืนมองนก ใช่ มองนกจริง ๆ ไม่ใช่เชิงลามก แต่มองว่าเวลานกเลี้ยว ปีกมันทำยังไง คนอื่นแม่งพยายามทำเครื่องยนต์ให้แรงขึ้น สองพี่น้องนี่กลับถามคำถามโง่ๆแต่สำคัญชิบหาย ถ้าคุมเครื่องไม่ได้ ต่อให้แรงแค่ไหนก็ร่วงอยู่ดีเปล่าวะ นี่คือจุดที่คนฉลาดส่วนใหญ่พลาด แม่งมัวแต่จะเร็ว จะใหญ่ จะอลังการ แต่ไม่รู้ว่าจะบังคับมันยังไง ไรท์บราเธอร์สเริ่มจากการควบคุมไม่ใช่พลัง ฟังดูธรรมดาใช่ไหม แต่ไอความธรรมดานี่แหละ ที่แม่งฆ่าความยิ่งใหญ่ของคนหัวโตมาทั้งยุค พวกเขาล้มเหลว ล้มเหลวแบบไม่มีใครถ่ายรูปไว้เป็นแรงบันดาลใจ ไม่มีคำว่า fail fast มีแต่ fail แล้วมึงก็เจ็บจริง เครื่องร่อนพัง กระดูกเกือบหัก เงินหมด คนหัวเราะ หนังสือพิมพ์เขียนว่า ความพยายามบินของสองพี่น้องจากโอไฮโอ เป็นเรื่องเพ้อฝันไร้สาระ อ่านแล้วแม่งเจ็บไหม เจ็บสิวะ แต่เขาไม่เถียง ไม่ออกมาดราม่า ไม่โพสต์แฉโลก เขากลับไปที่ร้านจักรยาน ขันน็อต ซ่อมล้อ แล้วตอนกลางคืนก็จดสูตร ทดลองใหม่ นี่แหละที่โลกไม่ค่อยเล่า ความสำเร็จมันไม่เสียงดัง แต่ความล้มเหลวมันตะโกนใส่หน้า ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสาม ที่คิตตี้ฮอคลมแรง อากาศหนาว ไม่มีใครดู ไม่มีเวที ไม่มีเสียงเชียร์ มีแค่คนห้าคนยืนมอง เหมือนยืนดูเพื่อนกำลังจะกระโดดหน้าผา เครื่องบินชื่อ Flyer ดูยังไงก็ไม่เหมือนจะบินได้ เหมือนโครงไม้ติดผ้ากับเครื่องยนต์กาก ออวิลขึ้นไป วิลเบอร์ยืนจับปีก แล้วโลกก็กลั้นหายใจ ถึงแม้จะไม่รู้ตัวก็ตาม เครื่องวิ่ง ล้อหลุดจากราง แล้วมันลอย ไม่สูง ไม่สวย ไม่ยาว สิบสอง วินาที สามสิบหก เมตร แค่ สิบสอง วินาที แต่ สิบสอง วินาทีนั้น มันตบหน้าความเชื่อของมนุษย์ทั้งโลกแบบไม่ต้องออกแรง คนที่เคยบอกว่าเป็นไปไม่ได้ เงียบ คนที่เคยหัวเราะ เงียบ ไม่ใช่เพราะเขายอมรับนะ แต่เพราะเขาไม่รู้จะด่ายังไง รู้ไหมอะไรโคตร dark หลังจากบินได้แล้ว ยังไม่มีใครเชื่อ ใช่ แม้แต่ตอนที่มึงบินแล้ว โลกก็ยังบอกว่ามึงโกหก นักข่าวไม่มา นักวิทยาศาสตร์บางคนบอกบังเอิญ ลมพัดไม่นับ ไรท์บราเธอร์สไม่ได้ขึ้นเวทีประกาศศักดา เขาแค่บินอีก บินซ้ำ บินยาวขึ้น ควบคุมได้ดีขึ้น จนวันหนึ่งกองทัพสหรัฐต้องยอม ยุโรปต้องยอม โลกต้องยอม จากร้านจักรยานสู่ท้องฟ้า เรื่องนี้ไม่ได้สวย ไม่ได้ฮีโร่ ไม่ได้มีโมเมนต์ที่ทุกคนลุกขึ้นปรบมือพร้อมกัน มันคือเรื่องของคนสองคนที่โดนบอกว่าบ้า แล้วเลือกจะไม่เถียง แต่ทำให้ดู และนี่แหละประโยคที่แม่งโคตรจริง โลกไม่ได้เปลี่ยนเพราะมันเปิดใจ โลกเปลี่ยนเพราะมันโดนบังคับด้วยความจริง ถ้ามึงมีความฝัน แล้วทุกคนบอกว่ามึงเพ้อ ไม่ได้แปลว่ามึงถูก แต่ก็ไม่ได้แปลว่ามึงผิด ไรท์บราเธอร์สไม่ได้ชนะเพราะเขาฝัน เขาชนะเพราะเขาดื้อพอที่จะทำซ้ำในวันที่ไม่มีใครดู สุดท้ายโลกจะไม่จำเสียงหัวเราะ โลกจะจำแค่ภาพวันที่มึงบิน และถ้าวันนี้มึงยังอยู่บนพื้น ไม่เป็นไร แต่อย่าหยุดสร้างปีก เพราะบางทีไอ้คนที่โลกเรียกว่าบ้าน่ะ อาจจะเป็นคนเดียวที่รู้ว่าฟ้าหน้าตาเป็นยังไง